แล้วป่ะจริง
เนี่ยลิ้นเปี้ย ทำอันนี้ก่อนดีกว่า ค่อยไปทำ เฮ้ยไอ้เฮียจินนี่ทำ quest ไม่ขึ้น ทุกคน เฮ้ย สีส้มตาย อันไหนวะเฮีย
โอทูเหรอ
ผมเหมือน ผมเดินไปดูชีพจรผมก็ตามหาซ้ายล่างครับ จบ
เจอที่ไหนครับ
เดี๋ยว ไอ้แจ็คเกมไปไหนเกมนี้ไปไหนมั้ง
เดินไปขวาบนกับแดงตอนเริ่มเกมแล้วก็เดินผ่านตรงกลางเดินไปห้อง แอดมินครับแล้วก็ชีพจรอ่ะ
ฮะเดินห้องไอ้มีกับใคร
แล้วก็ไปซ้ายล่างแล้วก็เดินกลับมา ฮะ
เดินห้องไอ้มีกับใคร
คนเดียวดิพี่
เดินห้องไอ้มีกับใครคนเดียว สีขาวเดินเข้าห้องไหน
คนเดียวครับ เดินเข้าตรงกลางครับ
กลางไหน
ตรงกลางตรงคอมมูกับเวปอน
สีขาวเห็นปะ
ผมดูกล้องผมดูกล้อง
ก็นั่นแหละมันเห็นมันมีกล้องเห็นหรือเปล่า
คือผมดูแต่ตรงพี่จินอะดูตรงพี่จินกับ อันนี้พี่จินแม่งยืนจ่อกับอันนั้นน่ะสีดำอะ
<laughs> สีดำปะ <laughs>
คือผมคิดว่าเขาจะกินกันเว้ยผมก็ดูอยู่
อ่าแล้ว
คือพี่ว่าศพเนี้ย
ตรงนั้นอะ
ไอ้สีเขียวไอ้สีชมพูเป็นคนฆ่า
อืม
ฮะ
ศพอยู่ไหนอ่ะ
ศพมันอยู่ในห้องน้ำมันแล้วคือพี่เดินมาเจอสีชมพูแบบ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาไปไหนบ้างนะ ผมเปลี่ยนแว็บหนึ่งอยู่
ขวาบน เขาได้ไปปะ
ไม่ตอนเริ่มแรกเริ่ม
แต่ขวาบนไม่ได้ดู
ขวาบนไป
เกมเลยนะผมเดินกับสีแดงไปขวาบน
อ่ะนะไปไหนต่อ
ขวาบนไป
เอออันนั้นผมน่าจะเจอ
แล้วเขาก็เดิน
แล้วไปไหนต่อ
อยู่เพราะ
แล้วผมก็เดินไป
แล้วไปไหนต่อ
ผมเดินเข้าห้องกล้อง
ตรงกลางเลยอ้อมไปตรงกลางแล้วก็เข้าแอดมิน
แล้วเขาก็หายไป
แล้วเข้าชีพจรครับ
อ๋อ ศพเนี้ยสีชมพูชัวร์ ปวดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเพราะผมดู
อ้อมทำไมวะ
คือ
ชีพจรเสร็จผมเดินสวนกับพี่ตรงกลางใช่ปะ ตรงออฟฟิศอะ
ไม่ใช่แล้วพี่ดูตลอดตอนนั้นอะเราไม่ได้มาเดินเราพี่เดินพี่ดูตลอดเออคือเราอะฆ่าสีส้มในห้องน้ำมันแล้วก็เข้าหลุมมันตรงกลาง
อะไรวะเนี่ย
โหวตเลย
ไม่ใช่ก็โหวตเบนซ์อะ
ผมเพิ่งดูชีพจรเลยนะฮัลโหล
ไม่รู้นะ
อะไรวะเนี่ย
เชื่อผมปะว่าผมอะ300 IQ เขียวเข้มตายฝั่งซ้าย ไทเกอร์ไปฝั่งซ้าย ทุกคนอยู่ไหน
แดงห้องกล้องครับ
ผมอยู่ห้องกล้อง
ศพไม่ใช่ดำแล้วไม่ใช่ดำ
แล้วก็ออกไป
ไม่ใช่ดำไม่ใช่จิน
ก่อน หนูอยู่ขวาบน
สีน้ำตาลอยู่ไหน
อยู่ตรงกลาง
ตรงกลางตรงไหน
แล้วกำลังจะ ตรงซ้ายกำลังจะเข้าไป ห้อง meeting ตรงนั้นอะ อยู่ตรงประตูเลยอะ
ฮะ มาจากไหนอะ
มาจาก กับ ขวาบนกับจินนี่ออกมาเมื่อกี้อะ
จินเจอปะ
เจออยู่อะแต่ไม่ได้อยู่กันนานอ่ะเจอตอนเข้าปากทาง
สีแดง สีแดงกับน้ำเงินอยู่ไหน
ออกมาปะ
แดงห้องกล้อง
ตอนแรกเราสวนกับ
แดงห้องกล้อง
อยู่ที่ห้องแลบแล้วก็
แดงห้องกล้อง
อยู่ไอ้นี่
แดงเห็นไหมว่าสีเขียวเข้มมันเดินเข้ามาแล้วมันก็หายไปเลยอะ
มีเว็บหนึ่งที่ผมเจอเซย่าข้างบนซ้ายด้วยหมายถึงว่าห้องกล้องนะแล้วก็
ผมไปดูว่าใครดูกล้องอยู่แล้วก็เดินไปขวา
ผมเห็นจินนี่ออกมาจาก
ใครอยู่ซ้ายล่างมั้งเมื่อกี้อะให้คนให้ดูกล้องอะ
เราอยู่ห้อง weapon เมื่อกี้เพิ่งเข้าไป
อ๋อเดี๋ยวไม่ถ้าไม่
เห็นสีน้ำเงิน
ผมเห็นเข้าไปคนเดียวอะ
ข้างล่าง
ศพอยู่ไหนเนี่ย
ก็ศพอยู่ซ้ายล่างศพเห็นใครอยู่ซ้ายล่างบ้างตะกี้
คือตอนผมดูผมเห็นพิกเกอร์เข้าไปคนเดียวเลยพี่
เห็นแต่น้ำเงินเพิ่งเข้าไปแต่ว่า
แล้วผมก็เปลี่ยนกล้อง
ไม่นานมากนะ
งั้นก็เป็นน้ำเงินดีงั้นน่ะเพราะว่าเขาอยู่ขวากันหมดเลย
ไม่ดิก็เดินสวนกับดำกับน้ำตาลแล้วค่อยแบบลงไปซ้ายล่างเพราะ quest อันต่อไปมันอยู่ห้อง weapon ก็เดินเฉียงลงมา
เดี๋ยวไม่ได้เดินสวนกับดำนะครับ
ดำอยู่ขวาล่างไปเจอกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เดินสวน
ดำอยู่ขวาล่าง
ก็ตอนแรกอยู่ที่ห้องแลบไง
มุมมองมัน
อยู่ข้างบนนะทำ quest
ดำอยู่ขวาล่าง
ตลก
ตลก
แต่พี่ว่าสีชมพูน่าใช่เพราะว่ามันฆ่าคนเดียวนี่
ตลก
ที่โหวตสีน้ำเงินไปแล้ว แต่พี่ก็เคยฆ่าน้องสาวไอคิวถ้าน้องไม่เป็นคิดได้ขอร้อง
ไม่หรอพี่นอน
ใช่ปะ ไม่ใช่
เอ้า
น่าเหลือ quest ผมละ quest ด่วน แพ้ปะเนี่ย แพ้ปะเนี่ย quest เดียว quest เดียว quest เดียว ใครอะ แดงตาย ใครไม่ทำ quest วะ
ว่าแล้ว ข้างๆห้องกล้องเลย ตะเกียอยู่กันเต็มเลยเว้ยใครออกมาจากห้องกล้องคนสุดท้ายอ่ะ
ไม่ใช่ยากกับสีขาวแล้วตอนเนี้ย
สีขาว
คือพี่เบนอยู่ขวาล่างไม่ชัดแล้วอ่ะ
สีขาว
หืม
สีขาวตอนนี้ไม่ตอนนี้ไม่ได้ทำ quest เลยอะดูแต่กล้องอะ
ก็มันยังเหลืออย่างเงี้ย
ส้มอยู่ไหนจิน
เฮ้ยไม่ใช่ quest ผมอะอันสุดท้าย
ศพอยู่ข้างห้องกล้องเลยอ่ะกำลังจะเดินลงข้างล่างอ่ะ
เหลือแต่ quest ผมอะเหลือ quest หนึ่ง
อืม
สี
แล้ว quest
skip
ขาวอะ
มันจะจบไปแล้วอ่ะ
quest เดียว skip ยังไงก็ชนะ quest อะไรอ่ะ
อ่าได้ได้ quest ขวาล่างเลยอะ
ใช่หรอ
อ่ะตามผมมา
ไม่ให้เสียไปคนเดียว
เออไปดิไป
ที่เหลือเสียอยู่ด้วยกันให้เสียไปคนเดียว
อ่าได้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 
ถ้าเหลือ quest เดียวเออมันเหลือ quest เดียวอ่ะไม่ต้องกด report ก็ได้นะ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดู
หน้าสีขาวแหละผมว่าหน้าสีขาวเพราะว่าสีขาวเขาช่วยสีแดง ผมไปรอแก้ไฟดีกว่า หน้าปิดไฟ
นี่ไงสี
สวย
โอ้
ขาว
ว่าไงสีขาวช่วย
ยไม่น่าเลยกู
สวย
สีชมพูกูว่าแล้ว
อ้าวพี่สอนไม่ได้เป็นแต่กัน
เย้ย
ไม่ได้เป็นทำ quest
ก็เขาอยู่ขวากันหมด
พี่ไม่ได้แม่นมัน มีมูลและหลักฐานพี่ไม่
ศพ
ได้แม่นเว้ยพี่ไม่ได้เดา
ศพสีส้มอ่ะแจ็คว่าแล้ว
เดินสวน
คือแบบ
นี่แหละ
ฆ่าสีส้มเสร็จอ่ะ
ก็เลยแบบโอ๊ะ
แจ็คฆ่าสีส้มเสร็จแจ็คลงท่อเหมือนที่พี่เบนพูดเลยนะออกมาจากท่อวับโอ้โหไอ้เคียตาต่อตาฟันต่อฟันกูแตก
แล้วก็เลยลงมา